เตากลางราคาสามร้อยเก้าสิบ
เรา โอ้โหเรากลางสามร้อยเก้าสิบนะครับ นี่เมนูอะไรครับวันนี้
กุ้งแซลมอนแคงยอ
กุ้งแซลมอนแคงยอนะครับ เหลาหมูยอปูม้าใช่ไหมอันนี้
ใช่หมูยอปูม้า
หมูยอปูม้านะ แพงด้วยนะฮะ
ปูม้าแคงยอ
ปูม้าแคงยอโอ้โหหลายอย่างครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบนะครับโอ้โห สั่งกลับบ้านนะครับเมนูนี้ โอ้โหเป็นกระสอบเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ ถนน เทพรักษ์นะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนี้นะครับ ที่ร้านส้มตำสาวหล่ออร่อยเลิศปฐพีกีเบิกฟ้านะครับ พิกัดตลาดนัดยิ่งรวยนะครับ หรือพิมพ์มาเข้าไปได้เลยนะครับที่ส้มตำสาวหล่ออร่อยล้ำเลิศปฐพีกีเบิกฟ้านะครับ ที่ร้านนี้ก็ จะอยู่ก่อนถึงปอกุ้งเผานะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตำกันนะครับ
อันนี้ตำปูปลาร้าค่ะ
ตำปูปลาร้านะครับ ตำปูปลาร้านี่เป็นเอ่อของเอ่อที่ว่า
ของฟรีในร้านค่ะ
ของฟรี
ใช่ค่ะ
ของฟรีนี่ที่ร้านเลยนะครับ
ช่วงโปรโมชั่นเปิดร้านใหม่
ครับช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่นนะฮะ ใครมาสั่งอะไรทานก็แถมฟรีนะครับ ส้มตำนะครับ ตำปูปลาร้าก็ได้ตำไทยก็ได้นะครับ
ถึงวันที่ยี่สิบสี่นะคะ
ครับถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับปูปลาร้า แซ่บเลยครับตรงนี้ ใครที่จะสั่งก็สามารถพิมพ์เข้าไปที่อะไรนะ
ส้มตำสาวหล่อค่ะส้มตำสาวหล่ออร่อยเลิศล้ำปฐพีกีเบิกฟ้า
ครับ ครับผมอ๋อ
ค่ะเข้าไปดูในเพจได้เลย
ครับผมมีเพจด้วยนะฮะ
จะมีเพจด้วย
มีเพจด้วยนะครับผม
เพจทางร้านด้วย
ครับติดตามทางเพจได้เลยนะฮะ
อันนี้ก็ตำซั่วแยกน้ำนะคะ
ตำซั่วแยกน้ำนะฮะ
ลูกค้าต้องการอะไรทำให้ได้
ครับสั่งได้เลยนะฮะ แยกน้ำก็ได้นะครับ ตำแยกน้ำกลับบ้านนะครับวันนี้
ต้องหกครบหมดแล้วเหลือเหลาที่อย่างเดียว เหลือเหลาอย่างเดียวเนี่ยก็หกเหลือเหลาอย่างเดียวกับ
วันนี้ตำเหลาเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ เหลาแซลมอนแคงยอ
แซลมอนแคนยอนะครับวันนี้โอ้โห ราคาเท่าไหร่ครับพวกนี้
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะฮะ โอ้ย น่ากินมากครับจานนี้
อันนี้เหลากลาง
เรา
ราคาสามร้อยเก้าสิบ
โอ้โหเรากลางสามร้อยเก้าสิบนะครับ นี่ฮะ เยอะสะใจมากครับ จานใหญ่ๆนะครับจานนี้นะครับ คุ้มค่านะครับจานนี้สามร้อยเก้าสิบนะ
นี่ตำไทย
ตำไทยนะฮะอันนี้
นี่ก็จะอยู่นี่
นี่เมนูอะไรครับวันนี้
กุ้งแซลมอนแคงยอ
กุ้งแซลมอนแคงยอนะครับ
เหลา
เหลานะ จานนี้เท่าไหร่นะฮะ
จานนี้เท่าไหร่อะ สองร้อยเก้าสิบค่ะ
สองร้อยเก้าสิบนะครับ อันนี้เป็น เหลานะครับเหมือนกันนะครับ เหลาจะขายดีครับร้านนี้ครับ เหลาหมูยอปูม้าใช่ไหมอันนี้
ใช่หมูยอปูม้า
หมูยอปูม้านะ
แพง
แพงด้วยนะฮะ
ปูม้าแคงยอ
ปูม้าแคงยอโอ้โหหลายอย่างครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้สองห้าค่ะ
สองห้าเหมือนกันนะฮะ อืมช่ำๆเลยครับ โอ้ วันนี้เยอะมากเลยครับ
นี่จานใหญ่ของเราค่ะเผื่อสั่งกลับบ้าน
โอ้โห พวกนี้ full option เลยนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบนะครับโอ้โห ดูครับ ครึ่งครกเลยนะครกใหญ่นะครับ สั่งกลับบ้านนะครับเมนูนี้ โอ้โหเป็นกระสอบเลยครับ
ตัวหน้าค่ะ
โรยพริกไอ้โรยเครื่องกระถินนะครับ
ตำป่าค่ะ
อันนี้ตำป่านะฮะ ตำป่าราคาเท่าไหร่ครับ
ตำป่านี่แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะฮะ นี่ครับจะได้เครื่องเยอะมากครับ มีหอยนาด้วยนะฮะ สุดยอดครับผม ปูปลาร้านะครับวันนี้ ครับแกงเปิดครับวันนี้ หม้อละเท่าไหร่ครับวันนี้
อันนี้ถ้วยละแปดสิบบาทค่ะ
อ๋อถ้วยละแปดสิบบาทนะครับ โอเคครับ แกงเปิดแบบบ้านๆนะครับ น่ารับประทานมากนะ ซุปเปอร์นะครับวันนี้ อันนี้ หม้อเท่าไหร่ครับ
อันนี้ร้อยนึงค่ะถ้วยละร้อยแต่ถ้วยร้อย
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทนะฮะครับ นี่ตำข้าวโพดนะฮะ
ข้าวโพดไข่เค็มจ้ะ
โพดไข่เค็มนะ ใส่ไข่เค็มนะครับ พวกนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ข้าวโพดไข่เค็มใช่ค่ะ ข้าวโพดหมูยอน่ะแปดสิบ
ครับ
ข้าวโพดกุ้งสดหมูยอก็ร้อยห้าสิบ
ครับ
ตามจำนวนที่ลูกค้า สั่งมา
ครับ
ใช่ใช่ไหม
ทางร้านนี้ขายไม่มีวันหยุดเลยนะฮะ
ยังไม่มีวันหยุดเลย
ยังยังไม่มีวันหยุดเลยนะครับ
แต่เพราะเราเพิ่งเปิดใหม่
ครับ
เพิ่งมาเปิดใหม่ยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ
เปิดยังไม่ถึงเดือนด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ครับผม
ก็เลยมีโปรโมชั่นที่ว่าให้กินฟรีถึงวันที่ยี่สิบสี่เพราะว่าจะครบหนึ่งเดือนที่เราเปิดร้าน
ครับ ครับ
ค่ะช่วงนี้คือมีเมนูฟรีให้สามอย่าง
ครับ
ค่ะมีส้มตำมี ของทอดหนึ่งจานแล้วก็มี ข้าว อ่าระหว่างข้าวเหนียวกับขนมจีนให้เลือกหนึ่งอย่าง
ครับ
ใช่
โอ้
เชิญทุกคนมาลองชิมนะคะส้มตำสาวหล่อค่ะ
ครับ ครับ
อ่าอยู่ข้างๆร้านซอกุ้งเผาสะพานใหม่
ครับผม
เราเพิ่งมาเปิด
ครับ
แต่ร้านเดิมเคยเปิดร้านที่พัทยา
ครับ
พัทยาใต้ค่ะ
ครับพัทยาใต้นะฮะ
แล้วก็พอดีเจอโควิดมาก็เลยย้ายโยกย้ายมาที่นี่
โอ้
แล้วเพิ่งมาเปิด
ครับเพิ่งมาเปิดที่นี่
ได้ยังไม่ถึงเดือนค่ะ
ครับผม
แล้วช่วงนี้มีโปรโมชั่นกินฟรีอยู่ก็ลองชวนให้ทุกคนมาลองชิมกัน
อ่า ครับผม
ค่ะ
ร้านขายกี่โมงถึงกี่โมงนะ
อ่าบ่ายสองถึงสี่ทุ่มค่ะ
บ่ายสองถึงสี่ทุ่มนะครับ
ใช่ค่ะ
วันเสาร์วันอาทิตย์นี่ก็เหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะเหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้คือเรายังแบบเหมือนเราเปิดใหม่เรายังไม่รู้พื้นฐานของลูกค้าว่ายังไงก็คือตอนนี้คือวางแต่ว่าอ่าถ้าลูกค้ามาก่อนถ้าของเรามีแล้วพร้อมขายเราก็ขายได้แล้วทีนี้ลูกค้าถ้าช่วงบ่ายก็มีเที่ยงก็มีอย่างเงี้ย
ครับครับ อืม ครับ เที่ยงก็มีอืม
แต่คือจ้างแบบให้พร้อมเลยก็คือน่าจะเป็นบ่ายสองหลังบ่ายสอง
ครับผมอ๋อ โอเค ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ